โลค่ะ
ไม่พอโลแล้วคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับเนี่ย
ใช่ ก็ตอนแรกเลยติดตามพี่ใน YouTube ก่อนค่ะ <laughs> แล้วก็เห็นว่าอยากมีรายได้เสริมค่ะก็เลยลองเลี้ยงดู
อืมขอบคุณมากครับ อืม ดูไปดูมาร้อนใช่ไหมครับครับแล้วมีอะไรอยากฝากถึงคนที่เป็นพนักงานประจำหรืออยากฝากถึงเกี่ยวกับคนที่อยากเลี้ยงหนูไหมครับ
ก็อาชีพเลี้ยงหนูมันเป็นอาชีพที่เลี้ยงง่ายค่ะเราสามารถทำงานประจำหรือทำงานที่เราก็ทำได้อยู่ค่ะมันเลี้ยงง่ายมันมีเวลาเลี้ยงได้เยอะอะค่ะก็ใครสนใจก็ลองทดลองเลี้ยงดูก่อนก็ได้ค่ะไม่ต้องเลี้ยงเยอะค่ะ
ครับผม อื ม ครับเอาจริงๆมันมากไหมครับวันวันหนึ่งเนี่ย
ไม่ยุ่งยากครับ
อืม
ออกทำงานได้ครับ ปล่อยสบายๆเลยครับ
อืมก็เรา ทำงานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มาดูมันตอนช่วง
เย็น
ช่วงเย็นนิดหน่อย
ครับเช้า
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดนะครับก็มาเป็นรอบที่สี่แล้วครับด่านขุนทดครับแต่ว่าวันนี้มาส่งที่หมู่บ้านอะไรไม่รู้ครับอยู่ติดติดกับบักปินใหญ่เรียกอะไรกังหันลมเหรอ
น้องกาดน้อยค่ะ
<laughs> อะไรนะ
น้องกาดน้อย
น้องกาดน้อยเหรอตรงนั้นเป็นอะไรเป็นห้วยบงใช่ไหมครับก็วันนี้ก็ได้มาส่งหนูให้ให้กับลูกฟาร์มที่นี่นะครับก็มาดูพื้นที่เลี้ยงก็เลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับหลังบ้านแล้วก็ติดห้องน้ำเนาะที่นี่นะครับเป็นการเริ่มเลี้ยงครับลองดูว่าจะเป็นยังไงครับก็เลี้ยงกับเพื่อนนะครับเลี้ยงกับเพื่อนนะครับแล้วก็แบ่งกันนะครับสั่งชุดธุรกิจชุดเล็กมาแล้วก็แบ่งกันสองคนนะครับลองเลี้ยงดูก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาแนะนำให้รู้จักกับน้องเขาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องซิวค่ะ
ชื่อน้องซิลครับผมอ่าขออนุญาตถามครับปัจจุบันครับทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันทำอาชีพอยู่ที่โรงงานใกล้ๆหมู่บ้านค่ะ
อ๋อแถวแถวนี้มีโรงงานด้วย
มีโรงงานแป้งค่ะ
โรงงานแป้ง
โรงงานแป้งโรงงานมันสำปะหลัง
อ๋อทำอะไรครับอยู่นนท์ครับผม
ก็ผลิตแป้งส่งออกนอกส่งออกในไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อครับอยู่ในติดอ่าเป็นโรงงานมันสำปะหลังเนาะมันสำปะหลังปัจจุบันนี้ราคาแพงไหมครับ
ใช่ ตอนนี้ราคาลงอยู่ค่ะก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่เศรษฐกิจนะคะ
อ๋อตอนนี้ราคาราคาลงไหม
ตอนนี้ลงอยู่ค่ะแต่ก็ยังพอคุมตัวได้อยู่ค่ะ <laughs>
อ๋อโอเคแต่ว่า อ่าโควิดมากระทบอะไรกับกับเราไหมครับ
ก็ก็มีผลกระทบอยู่ค่ะโอทีพนักงานก็ลดลงเพราะว่ามันมีเคอร์ฟิวด้วยค่ะคือไม่ให้เข้ากะอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ๋อครับ ครับแต่ก็ดีเนาะทำงานที่บ้านนะครับใช่ไหมพัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปทำงานโรงงานแล้วกลับมาพักที่บ้าน
ใช่ค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านห่างกันประมาณ
อ๋อดีดีมากเลยครับดีมากเลย
ไม่พอโลค่ะ
ไม่พอโลแล้วคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูครับเนี่ย
ใช่ ก็ตอนแรกเลยติดตามพี่ใน YouTube ก่อนค่ะ <chuckles> แล้วก็เห็นว่าอยากมีรายได้เสริมค่ะ
อืมขอบคุณมากครับ
ก็เลยลองเลี้ยงดู
อืม ดูไปดูมาร้อนใช่ไหมครับ
<chuckles>
<laughs>
มันดูเหมือนว่าเลี้ยงง่ายด้วยค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ มันเป็นสัตว์ที่น่าจะว่าตายยากแต่ว่าก็ขยายพันธุ์ได้เยอะค่ะ
อืมครับ
แล้วก็มันไม่ใช้เวลาเยอะค่ะ สามารถเราไปทำงานที่อื่นได้ก็ตอนเย็นก็มาดูแลเขาได้
ครับ เห็นแอบทดลองเลี้ยงแล้วเนาะสองบ่อเป็นยังไงบ้างครับเลี้ยงมาแล้วสองบ่อรู้สึกยังไงครับรู้สึกเอ๊ะมันมันใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกรักค่ะ ไม่อยากขาย <laughs>
<laughs> เลี้ยงแล้วไม่อยากขาย
รู้สึกรักเขาค่ะ ไม่อยากขายมันน่ารัก <chuckles> ค่ะ
<laughs> อ๋อครับผมมันน่ารักเนาะ ครับ แล้วตอนนี้ครับคิดว่าจะขยายบ่อเพิ่มไหมครับหรือจะเลี้ยงแค่นี้ก่อน
ขยายค่ะ จะขยายเพราะว่ามีคนติดต่อมาขอซื้ออยู่เยอะอยู่ค่ะ
อืมยังไม่เลี้ยงเลยติดต่อซื้อแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ <chuckles> ยังไม่เลี้ยงมีคนมาขอซื้อค่ะ
<laughs> ครับแถวนี้เขาบริโภคหนูกันไหมครับ
โอ้บริโภคเยอะค่ะ เวลาหน้าหนูก็ออกไปหากันเยอะค่ะแถวสระบุรีสิงห์บุรีอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับแล้วช่วงนี้ครับช่วงนี้ปีนี้ดิหาหนูได้ไหมครับปกตินายพรานแถวๆบ้านปกติยัง
หาได้ค่ะ หาได้เยอะอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อยังหาได้อยู่เนาะ อืมแสดงว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังหาได้อยู่ครับ
ใช่ค่ะหมู่บ้านกินหนู <chuckles>
<laughs> หมู่บ้านกินหนูครับโอเคครับแล้วมีอะไรอยากฝากถึงคนที่เป็นพนักงานประจำหรืออยากฝากถึงเกี่ยวกับคนที่อยากเลี้ยงหนูไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อาชีพเลี้ยงหนูมันเป็นอาชีพที่เลี้ยงง่ายค่ะ เราสามารถทำงานประจำหรือทำงานที่เราก็ทำได้อยู่ค่ะ
ครับผม
มันเลี้ยงง่าย มันมีเวลาเลี้ยงได้เยอะอะค่ะก็ใครสนใจก็ลองทดลองเลี้ยงดูก่อนก็ได้ค่ะ
อื ม
ไม่ต้องเลี้ยงเยอะค่ะ
ครับเอาจริงๆครับเลี้ยงเองหรือแฟนเลี้ยงอ่ะ
ก็ช่วยๆกันค่ะ
อ๋อช่วยๆกันคือเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนแรกแฟนก็ยังไม่เห็นด้วยค่ะ ตอนแรกก็ชวนแฟนทำ
โอ้เดี๋ยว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 
ชวน เป็นคนชวนแฟนทำ
ผมงงอยู่นะผมคิดว่าคิดว่าแฟนอะอยากเลี้ยงแล้วมาชวนเราเลี้ยง
ใช่ หนูเป็นคนไม่ใช่
ไม่ใช่
หนูชวนแฟนทำ <chuckles>
<laughs> อันนี้เราชวนแฟนทำ
ใช่ค่ะ ชวนแฟนทำตอนแรกเขาไม่เห็นด้วยเลยชวนก็ดู YouTube ช่องพี่อะค่ะ
ครับผม อืม
แล้วเขาก็เริ่มเริ่มสนใจ
ครับผม แล้วก็ไปศึกษาที่ฟาร์มเนาะเห็นไปตอนนั้นผมไม่อยู่นะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูแล้วก็เฮ้ยรู้สึกว่ามันมันโอเคนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็
แม่ต้อนรับดีมาก
อ๋อขอบคุณครับ
<chuckles>
แล้วก็แล้วก็ ตัดสินใจจะเลี้ยงเนาะครับเนาะแล้วก็สั่งแต่ตอนนั้นมาโอเคนะครับก็ตอนนั้นยังมีฟาร์มแค่ฟาร์มในในบ้านยังยังไม่ผมยังไม่ขยายออกไปแต่ตอนนี้ต้องขยายแล้วเพราะว่ามันไม่พอส่งจริงๆนะครับโอเคแล้วผมอิจฉาคนแถวนี้มากครับคือหนึ่งอาหารหลักของหนูมันสำปะหลังข้าวโพดนี่มีเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม มีเยอะค่ะ เป็นแถวนี้ปลูกกันเยอะค่ะข้าวโพดมันสำปะหลัง
ตอนนี้ข้าวโพดณปัจจุบันณช่วงนี้ออกกิโลเท่าไหร่ครับข้าวโพดเนี่ย
ก็แปดบาทเจ็ดบาท
แปดบาทเจ็ดบาทนี่ทั้งฝักหรือสีแล้วครับ
ทั้งฝักใช่ไหมทั้งฝักเนาะ
สีแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าทางฝักประมาณสี่บาทอย่างเงี้ยค่ะถ้าสีแล้วก็ประมาณเจ็ดแปดบาท
สีแล้ว อื มโอเคผมรู้แหล่งแล้วครับต่อไปผมอยากได้ข้าวโพดผมต้องมาสั่งที่นี่แล้ว <laughs> มันสำปะหลังก็มีก็คือจริงๆในส่วนของหนูเนี่ยก็กินอาหารแถวๆพวกนี้นะครับมันสำปะหลังข้าวโพดนะครับแล้วก็เสริมหัวอาหารนิดหน่อยครับผมว่าก็โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้พื้นที่นี่ก็ผมว่าโอเคเนาะก็ยังยังกว้างยังขยายได้อีกนะครับเนาะ
<chuckles> ค่ะติดต่อมาได้ค่ะ <chuckles> ค่ะเดี๋ยวจะขยายไปข้างหลังอีก
ครับ ตอนนี้ต้องลองดูก่อนว่าเอ๊ะมันโอเคไหมนะครับแต่ถ้าดูตามบ่อขนาดนี้ก็คือเลี้ยง
ค่ะ
อ่าเพื่อทดลองดูก่อนนะครับเนาะยังยังยังไม่สามารถจะเกิดรายได้ได้แต่ถ้าจะสร้างรายได้ให้มันเป็นอาชีพเสริมจริงๆพอได้ค่าน้ำค่าไฟต้องขั้นต่ำประมาณประมาณห้าสิบบ่อนะครับขั้นต่ำเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ลองก่อนเนาะค่ะ
ลองก่อนโอเคครับผมโอเคเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์คนที่ ไม่อยากเลี้ยงก่อนครับตอนนี้ให้อาหารหนูอยู่ครับตอนนี้นะครับ
<chuckles> ได้ค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อแฟบครับ
ชื่อแฟบนะครับแฟบแฟบอะไรแฟบ
ครับ
แฟบโอโมแฟบอะไรแฟบ
โม่ค่ะ
แฟบโอโมโอ
แฟบโอโม่
โมไม่น่าขาวมากเลยขาวเหมือนผมเลย <laughs> โอเค เอ่อรู้สึกยังไงตอนแฟนชวนชวนเลี้ยงหนูครั้งแรกครับเนี่ย
มันก็คิดอยู่ครับว่าจะเลี้ยงเราจะขายตรงไหนครับ
อืมเลี้ยงแล้วจะขายที่ไหนเนาะใช่ไหมครับ
ครับ
ที่นี่ก็พอหากินได้อยู่นะ
ครับ
เออไม่ว่าแฟนเป็นบ้าหรือเปล่า
ก็ แฟนชอบกินไงครับ
<laughs> โอ้แฟนชอบกินผมเข้าใจว่าพี่ชอบกินไม่ใช่แฟนชอบกิน
ผมชอบ ผมชอบหาครับ
เขาชอบหาแต่ไม่ชอบกิน
อ๋อชอบหา
ไปยิง ไปดักที่สระบุรี
อืม โอ้
เพชรบูรณ์ก็ไปครับ
โอ้แถวแถวบ้านเรามีไหมครับ มันต้องเดินทางไกลขนาดนั้น
ก็ มีน้อยครับ
อ๋อมีแต่น้อยอ๋อก็เลยต้องไปไปหามาให้แฟน
มีมีน้อยค่ะ
ครับ
พอนี้แฟน
ขายด้วยครับ
โอเคตอนนี้แฟนชวนเลี้ยงหนูสบายเลย
สบายเลยครับ
สบายเลยไม่ต้องไปไกล
ไม่ต้องออกนอกบ้านครับ
<laughs>
ไม่ต้องตอนเช้า
โอเคแล้วพอพอเลี้ยงมาเลี้ยงจริงๆดูครับคู่สองคู่นี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้เที่ยว
ก็
มันโอเคไหมกับการเลี้ยง
โอเคครับ อยู่กับมันก็คุ้นเคยไปเลยครับ
ยุ่งยากอะไรกับมันมากไหมครับวันวันหนึ่งเนี่ย
ไม่ยุ่งยากครับ
อืม
ออกทำงานได้ครับ ปล่อยสบายๆเลยครับ
อืมก็เรา ทำงานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มาดูมันตอนช่วง
ครับ เย็น
ช่วงเย็นนิดหน่อย
ครับเช้า
ครับอืมครับ
ดูน้ำ
อืมครับผมโอเค เอาครับถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากได้พ่อแม่พันธุ์หนูอยากมาชมวิธีการเลี้ยงหนูที่เนี่ยสามารถมาดูได้ไหม
มาดูได้ครับ
มาดูได้ที่นี่อยู่ที่ไหนครับผม
หนองกาดน้อยครับ
บ้านหนองกาดน้อย
บ้านหนองกาดน้อย
ตำบลอะไรครับพี่
ห้วยบง
ตำบลห้วยบง อำเภอ
อำเภอด่านขุนทดครับ
อำเภอด่านขุนทดผมเข้าใจว่าห้วยบงเป็นอำเภอนะเนี่ย
เป็นตำบลค่ะ
เป็นตำบลครับใช่ครับ
เป็นตำบลใช่ไหมโอ้โหตำบลใหญ่กว่าอำเภอบ้านผมอีก
ใช่ครับ
ตำบลด้วย
<laughs> โอ้ด่านขุนทดนี่อำเภอใหญ่เนาะ
ครับ
นะครับฝั่งหนองมะโคตนั่นก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะโอเคใครสนใจครับที่อยากจะเลี้ยงหนูอยากได้พ่อแม่พันธุ์หนูหรืออยากมาศึกษาวิธีการเลี้ยงหนูที่อยู่ในแถวอำเภอด่านขุนทดหรือใกล้เคียงนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เนาะครับ
ได้ครับ
โอเคครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
แฟนนะครับ
เบอร์โทรแฟน
เขาจำเบอร์ไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้
<laughs> จำเบอร์ไม่ได้โอเคครับขอเบอร์หน่อยครับ
ค่ะศูนย์เก้าเจ็ดค่ะหนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ดครับผม
หนึ่งหกสองค่ะ
หนึ่งหกสองครับ
สี่ศูนย์ห้าห้าค่ะ
สี่ศูนย์ห้าห้านะครับใครสนใจครับอยากเลี้ยงหนูนะครับอยากมาชมหนูนะครับวิธีการเลี้ยงหนูหรือมาอยากหาพ่อแม่พันธุ์นะครับมาดูนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะนะครับ
ได้ค่ะ
ก็มาตามเบอร์โทรที่ให้ไปขออีกรอบครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะหนึ่งหกสอง
ศูนย์เก้าเจ็ดครับหนึ่งหกสองครับ
สี่ศูนย์ห้าห้าค่ะ
สี่ศูนย์ห้าห้านะครับโอเคนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิกับน้องอะไรเนาะ
น้องซิวค่ะ
น้องซิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ปล่อยวิ่งเด่นสักตัวเลย
วิ่งเป็นนะ
ลูกผมหมุนก็จะกัดครับ
หมามันมัน
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง